ค่ะหน่วยงานที่ออกฝึกนะคะ คือเทศบาลตำบลพุงมะเดื่อ ที่ตั้งนะคะ สองสี่สาม ซอย สิบสอง หมู่ ห้า ตำบลพุงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ ได้อยู่ฝ่ายสำนักปลัดนะคะ รูปแบบในการสอนงานของพี่เลี้ยงนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบการสอนแบบตัวต่อตัวนะคะ จะสอนตามขั้นตอนแบบให้เข้าใจง่ายมากที่สุดค่ะ อย่างเช่นการลงรับหนังสือนะคะ ก็จะมีการลงตัวเลขนะคะ วันเวลาที่แล้วก็เรื่องค่ะ แล้วก็เรื่องของการเช็ครายชื่อการขาดลามาสายนะคะ ของพนักงาน ให้เรียงตามวันที่ค่ะของของแต่ละวันน่าจะมีใครหยุดบ้างใครลาบ้างค่ะ ทวนการสอนงานของพี่เลี้ยงนะคะ ก็จะเป็นการทบทวนจากการจดโน้ตนะคะ จากคำแนะนำของพี่เลี้ยงหรือการปฏิบัติงานนั้นๆซ้ำๆนะคะ จะทำให้เราสามารถทำได้คล่องขึ้นแล้วก็จดจำได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงแรกค่ะ เพราะว่าเกิดความกังวลแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ยังจำห้องแต่ในแต่ละกองยังไม่ค่อยได้ แล้วก็ชื่อของพี่แต่ละคนนะคะ ยังจำไม่แม่น วิธีการแก้ปัญหาก็คือศึกษาและเรียนรู้นะคะ จากพี่ๆในหน่วยงานนะคะ ให้ที่ให้คำแนะนำเรานะคะ แล้วก็ปฏิบัติงานตามคำแนะนำของพี่นะคะ จะได้ถูกต้องและแม่นยำค่ะ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาองค์กรในด้านของการจัดการสำนักงาน ก็จะเกี่ยวกับการดำเนินการ การจัดการควบคุม การปฏิบัติงานของบุคลากรนะคะ ให้มีระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามแบบแผนขององค์กร